มอรสูงขาลิกแทวคขาปากปลายสาสิบหกหน่ค่ะเนาะโฮมตูวบ้านจ้ำกันค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์เลยอย่าไปลืมติดตาม Facebook YouTube เขาไว้ค่ะนะชออีงอชิงชออะงอชังชิงชังรออาละรอเองอเลงละเลงอันตัวสี่เหลี่ยงสี่เหลี่ยงให้เป็นตัวแพทย์นะคะเนาะพี่น้องเขาเป็นห้องวัดตัวสะกดหน่ค่ะเนาะมาตราตัวสะกดแม่กงหน่ค่ะเนาะเพราะว่าเป็นงานแพทย์นะนะวออางอวัง วอเองอเวงวังเวงทออาทะยอแองอแรงทะแรงทะแยงทะแรงในข้อหนึ่งอ่าเพราะว่าพี่น้องความดันขึ้นเลยก็ขึ้นแม่ย้อนหลังให้ด้วยขึ้นแล้ว่านะชออาชะรอแองอแรงชะแรงดออางอดังปออางอปังดังปังทออางอถังผออุงอผงถังผงทออัมธรรมรออา งอรังทำรังพอเองอเพิงพออะงอฟังพออะงอพังเพิงพังคออีงอคิงคออ,องอคองคิงคองดอ,อกงองงดองขออีงอคิงดองคิงดองคิงคิงล่องอะไรกันเนาะฟอเสียงเดอองาะเซนวะ ฝอองอฝุงลออีงอลิงฝุงลิงฝุงลิงเป็นพุงลิงอะเนาะกอองโกงกออางกลางกงกลางปอองโรงอะปออูงโปงลออางหลังปงลังดอัวงดวงตออาตาดวงตาตอัวงตัวง ย่ออาญาตัวอางยาตัวอางยาแปงว่าจะตรงยาค่ะเนาะตรงมันเจึงเขาตรงเข้าสารตรงจันแนเอาในตวงอันนี้เป็นดวงดวงตาเนี่ยเป็นเป็นหววตาเป็นดวงจึงว่าพ่อพอเป็นห่วยของเลือนี่ก็ดวงจันเร์ฉะนันนนค่ะเนาะอันนี้เป็นดวงดวงอันนี้เด้ยตั้งดวงอันนี้เหมือนกันค่ะนะดวงตัวงเอาตด ต่อเต่าไอ้วงในป่ยบอกว่าตรงเสียนอา่านว่าคำไทยว่าตรงเนาะไอ้ว่าดวงอันนี้ก็จะเป็นดวงตาเนี่ยค่ะเป็นยังก็อองตาในจิเลวัยในแค่เนาะชออูง,งอชุงวออูง,งอวงชุงวงลออ่างอลังตอแองอแดงลังแดงรออ,ออูง,งอลงพออูง,งอพุง่งลงพุง่งลออูง,งอลง คอ,อ,อเอืองอเรืองลุงเรืองรออูง,งอลงรอแอง,งอแรงลงแรงตอ,อ่าตะคอแอง,งอแข้งตะแข้งทออูง,งอถุงบออางอบางถุงบางจออูง,งอ,งงองจงออางอางจงอางลงแรงตะแข้งถุงบางจอ จงอางนีเป็นงูงูเห่ากันนะงูจงอางนีะกอองกางกอเองเกงกางเกงกวนกันเนาะสอเองงเสียงดองงดังเสียงดังเสียงหลังรอเอืองอเรืองรอองอรองเรืองรองวอองอวังวอเอียงงเวียงวังเวียงชออาชํารอเอืองอเรืองชําเรืองทอองงทง ทอเองอเทงทงเทงรออำลำรอเอียงอเลียงลำเลียงมอเอียมอมอเอียงอเมียงมอองอมองเมียงมองวออเงวางรอเอียงอเลียงวางเรียงฟออเงฟังสอเอียงเเสียงฟังเสียงนออเงนางสอเององแสงนางแสง ขอองอของพอเองอแพงของแพงเป็นขอ,ของก้าวนใหญ่ครับของแพงมอเอ,อเมืองอเองอองม,องมืองทองทอ,เองเมืองเมืองทองจองจองพอเองอแผงจองแผงตอยอางงเตียงตอูตูไม้โตตู้เตียงตู้อยางออางยง ตัอัวตัวเอียงตัวเกื้องตัวกันเนาะขอเอียงงอเขียงหอมออูหมูเขียงหมูเขียงหมูกอรอ,อกระซอเอืองอเซิงกระเซิงกระเซิงนะครับเอาคัะนี่แต่ก็เข้าขามาอาโฮมตัวมันเดี๋ยวก็ฝึกเอ่อเฮอร์บอออกเสียงมันเลยลิลินค่ะเนะาะความหมายมันแต่ก็ไว้ศรีกัมหนึ่งนะครับเนาะอเอาค่ะ เขากระทบกันตอนเหมือขคนอกเหมือสุงค่ะ